จัดฟันใสที่นี่ดีมากๆ
มันสะดวกสบายแล้วง่ายมากๆ
อยากจะมีรอยยิ้มที่สวย
แนะนำเลยค่ะ Crystal Smile ที่บางกอกสมาย
ทำไมถึงเลือกจัดฟันใสเหรอคะ เพราะว่าหนูเป็น บี เอ็น เค โฟร์ ตีแอท ใช่ไหมคะ บางทีเราไปทำงานอะไรเงี้ย เราก็จะแบบมีเหล็กอยู่ที่ฟันไม่ได้ใช่ไหมคะ หนูก็เลยเลือกทางจัดฟันใสค่ะ เป็นตัวเลือกหนึ่งที่รู้สึกว่าเราสามารถจัดฟันไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยได้ค่ะ
อยากจะมีรอยยิ้มที่สวย แล้วก็รู้สึกว่ามีฟันเขี้ยว แล้วก็ฟันเกยค่ะทำให้ดูแลรักษาความสะอาดยาก การจัดฟันใสน่าจะตอบโจทย์กับเรามากกว่าค่ะ
ก็เหมือนตอนแรกหนูฟันไม่ได้เรียงสวยค่ะ แล้วก็จัดแบบเหล็กมาก่อน ทีนี้เหมือนหนูเข้าวงการอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำงานแบบไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าต้องออกกล้องอะไรอย่างงี้ ก็เลยมาจัดฟันแบบใสค่ะ เพราะว่าจะได้แบบทำงานสะดวกด้วยค่ะ
เหตุผลนะคะที่จัดฟันใสแบบ Crystal Smile ก็เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเพื่อนๆนะคะเขาแนะนำมาว่าจัดฟันใสที่นี่ดีมากๆแล้วก็คุณหมอน่ารักแล้วก็ให้คำปรึกษาดีมากๆเลยค่ะ
หนูก็อยากเออมาเล่าประสบการณ์ก่อนค่ะว่าแต่ก่อนหนูเคยดัดฟันครั้งแรกเป็นแบบเหล็กใช่ไหมคะ แล้วมันใช้ชีวิตยากมากค่ะทุกคน กินอะไรก็ติดฟันไปหมด คือเราจะต้องมีไม้จิ้มฟันอะติดตัวอยู่ตลอดเวลา พอทานอาหารเสร็จก็จะยิ้มให้ใครเนี่ยก็จะไม่มั่นใจเลยค่ะ หนูก็ได้มีโอกาสมาจัดฟันแบบใสค่ะ หนูรู้สึกว่าหนูไปอยู่ที่ไหนมาค่ะทุกคน หนูแบบหนูมันสะดวกสบายแล้วง่ายมากๆ เวลาเราไปถ่ายรูปหรือว่าทำงานเราไม่ต้องถอดที่จัดฟันเลยค่ะ คือเราสามารถใส่ได้แทบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย บางคนเนี่ยยังทักเลยว่าเฮ้ยจัดฟันเหรออะไรเงี้ย คือเขาไม่เห็นเลยเพราะมันใสมากๆค่ะ แล้วก็หลายๆคนนะคะ แบบทักหนูเร็วมากว่าเฮ้ยไปทำอะไรมาสวยขึ้นอะไรเงี้ย หนูก็แบบหนูจัดฟันอะไรเงี้ย เหมือนฟันมันคงที่แบบมันมันเข้าที่มากขึ้นโดยที่รวดเร็วมากๆโดยที่ทุกคนต้องแบบเฮ้ยไปทำอะไรมาอะไรเงี้ยค่ะ
ใช้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะ เวลาไปทำงานอะไรเงี้ย พอเราใส่แบบใสก็คือมองไม่เห็นเลยทำงานได้แบบปกติแล้วที่สำคัญก็เหมือนแบบว่าเราสามารถทำงานโดยจัดฟันไปด้วยปกติหนูใส่แบบเหล็กมันก็จะแบบเห็นมาอะไรเงี้ยค่ะ มันดูแบบไม่ค่อยเรียบร้อยหนูก็เลยรู้สึกว่า happy มากกับการที่จัดฟันแบบใสค่ะ
เราเนี่ยสามารถออกแบบรอยยิ้มกับคุณหมอได้แล้วก็เห็นนะคะจอที่เป็น สาม ดี นะคะซึ่งจะเห็นผลลัพธ์ก่อนทำจริงด้วยรู้สึกว่าประทับใจมากๆแล้วก็อยากจะแนะนำต่อทุกคนนะคะว่าดีจริงค่ะ
ขอแนะนำการจัดฟันแบบ Crystal Smile เลยค่ะ เพราะว่าเป็นการจัดฟันใสนะคะ เวลาที่เราออกกล้อง หรือว่าเราทำงานเนี่ย ก็จะเป็นแบบใสและรู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะ
แนะนำเลยค่ะ Crystal Smile ที่บางกอกสมายสามารถออกแบบรอยยิ้มกับคุณหมอได้ด้วย ยังไงก็มากันเยอะๆนะคะ นี่มากันมากัน ยิ้มสวยสร้างได้ที่บางกอกสมาย
ยิ้มสวยสร้างได้ที่บางกอกสมาย